กลับมาพบกับรายการคู่หูคู่ Health by สมิติเวช ศรีนครินทร์กันต่อนะคะ
ค่ะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะเราก็ได้รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นกันไปแล้วนะคะว่าการดื่มนมการกินแคลเซียมหรืออาหารเสริมแบบไหนจะช่วยป้องกันโรคข้อเสื่อมในผู้สูงอายุได้ดีกว่ากัน
ใช่แล้วค่ะเคสซี่แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอผู้ที่จะมาตอบคำถามเรื่องนี้ให้กับทางรายการแล้วค่ะขอเชิญพบกับศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เจริญโชติกวณิชนะคะศัลยแพทย์กระดูกสันหลังและข้อศูนย์กระดูกสันหลังและข้อโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะ
สวัสดี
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 ค่
ค่
ครับ
ะ
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอถ้าอย่างนั้นเคสซี่ขอถามก่อนเลยนะคะว่า คนที่มีอาการข้อเสื่อมเนี่ยจะมีอาการแสดงออกมายังไงบ้างคะ
ขึ้นอยู่กับ ความรุนแรงของข้อนะ
ค่ะ
นี่ถ้าถามว่าอาการนี่ก็หมายความว่าแสดงก็มีอาการแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก็แสดงว่าข้อมันเสื่อมค่อนข้าง มากพอสมควรนะจึงมาพบแพทย์ก็ ส่วนใหญ่ก็มีการปวดเดินได้ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นผู้สูงวัยนะครับอายุ 60-70 ขึ้นไปส่วนใหญ่
อืม
แล้วก็ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย เราจะพบว่า ผู้ป่วยเขาใช้คำว่าผู้ป่วยที่มาพบเนี่ย ขามักจะโก่ง ขาโก่งออกข้างนอกนะซึ่งเป็นลักษณะทาง
อ๋อค่ะโก
กายวิภาคหรือว่าทาง ลักษณะของเข่าของคนตะวันออกคนเอเชียเข่ามักจะโก่ง ไม่ว่าประเทศไหนก็ตาม บ้านเราคนบ้านเราขามักจะโก่งตั้งแต่เด็ก
อ๋อค่ะ
นะ แต่บางคนก็ไม่โก่งนะแต่ที่ผมพูดผมหมายถึงว่าส่วนใหญ่ของประชากร คนกลุ่มประเทศเอเชียนะ ขามีแนวโน้มที่จะโก่งออกนะ อย่างไรก็ตาม
อืม
ถ้าสมมุติว่าขาไม่โก่ง แต่ว่าด้วยอายุไขก็มีการเสื่อมเป็นธรรมดาไม่ว่าข้อที่ไหนก็ตามโดยเฉพาะยิ่ง ข้อเข่าเนี่ยเป็นข้อที่รับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะเวลาเดินเวลาเคลื่อนไหวรับน้ำหนักเยอะขึ้นบันไดบ่อยๆอย่างนี้นะ ผมมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยอายุก็ จะ70อยู่แล้ว เดิมก็ปกติดีแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเขาอยากออกกำลังกาย เขาเขียนประกาศไว้ว่าถ้าจะให้ออกกำลังกายต้องขึ้นบันได วันละหลายครั้งเขาก็พยายามทำในสุดก็ปวดข้อ อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยคือการเคลื่อนไหวที่เกินความจำเป็นนะก็มีส่วนทำให้ปวดข้อได้ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การออกกำลังกายที่เกินความจำเป็นนะแต่ จิตใจมันสู้
ค่ะ
แต่ว่าร่างกายมันไม่ให้ก็ทำให้
อืม
เกิดการเสื่อมของข้อได้ถ้าได้รับการบาดเจ็บที่ข้อนะ ก็จะเป็น สาเหตุอันหนึ่งที่ทำให้ข้อเสื่อมได้เหมือนกันข้อเสื่อมจาก อุบัติภัยอุบัติเหตุจากกระดูกหักก็ดีหรือว่าจาก บาดเจ็บจากเอ็นภายในข้อนะกระดูกอ่อนในข้อฉีกขาดที่นะ เมื่ออายุมากขึ้นมันก็กลายเป็นทำให้ข้อเสื่อมได้เหมือนกัน
อื
แล้วโอกาสเกิดขึ้นนะคะจะมีกับผู้ชายหรือผู้หญิงมากกว่ากันนะคะที่พบบ่อยๆอะค่ะ
ส่วนใหญ่แล้ว จะน่าสังเกตว่าผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชาย
ทำไมอะคะ
อ๋อเหรอคะ
เหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า อันนี้ไม่ใช่ว่า discriminate อะไรนะผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะอ้วนผมลืมพูดไปว่า
ค่ะ
คนอ้วนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปวดเข่าได้เยอะเลยเพราะน้ำหนักตัวมันเยอะ
อื ม
การเคลื่อนไหวเวลาที่เรายืนคนขาโก่งเลยนะ น้ำหนักตัว จะตกมาในแนวทางกลศาสตร์น้ำหนักตัวจะตกลงมาในแนวทางด้านใน ของข้อเข่า นี่คนที่มีข้อเสื่อมเนี่ยน้ำหนักจะตกไปทางด้านในของข้อ เพราะฉะนั้น ก็ทำให้ เสื่อมได้ง่ายขึ้นถ้าน้ำหนักตัวมากขึ้น
อืม
คนที่มาพบ แพทย์ ไม่ว่าใครก็ตามในแพทย์ทางศัลยกรรมกระดูกและข้อเนี่ย จะพูดอยู่เสมอเลยว่าน้ำหนักตัวเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ข้อเสื่อมได้เร็ว
ค่ะ
ทำให้ปวดข้อ
แล้วนอกจากน้ำหนักตัวที่เป็นปัญหาแล้วเนี่ยนะคะยังมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะที่ทำให้เกิดอาการข้อเสื่อม
ที่พิสูจน์ ได้ มาแล้วพอสมควรและเชื่อถือได้ ก็คือหนึ่ง สูบบุหรี่
อ๋อสูบบุหรี่ด้วยเหรอ
อืม
บุหรี่หนักแล้วมีส่วน
คะ
นอกจากมีผลกระทบต่อหัวใจต่อหลอดเลือดแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
มีผลกระทบต่อระบบกระดูกและข้อด้วยนะทำให้เสื่อมได้เร็วขึ้นนะ
อืม
พวกที่ดื่มจัดดื่มมากนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย มันเกี่ยวกับอายุเกี่ยวกับน้ำหนักตัวนะครับแล้วก็ปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือน้ำหนักตัว แล้วก็
อืม
คนเอเชียโดยเฉพาะคนไทยบ้านเราเนี่ย ระยะหลังมีการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่ามากกว่าข้อสะโพก
อ๋อ
ในขณะที่ทางด้านตะวันตกเขาเปลี่ยนข้อสะโพกมากกว่าข้อเข่า
ค่ะ
มันสวนทางกันนะ
ค่ะ
แล้วโรคนี้เขาถ่ายทอดทางพันธุกรรมไหมคะคุณหมอ
มีส่วน เพราะว่ามีส่วนพันธุกรรมมีส่วน
อ๋อ
เราจะพบเดินเลยบอกว่า แม่มักจะบอกว่าลูกขาโก่ง นะแต่ว่าถามว่าลองดูขาตัวเองมันก็โก่งเหมือนกัน
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นประเภทนี้นะพันธุกรรมมีส่วน
ค่ะแล้วโรคข้อเสื่อมกับโรคเกาต์นี่มันต่างกันไหมคะเพราะบางคนก็จะเข้าใจผิดว่าอุ๊ยเราปวดเข่าขาบวมข้อบวมเป็นเกาต์หรือข้อเสื่อมกันแน่
ส่วนใหญ่คำว่าเกาต์คนกลัวแหละกลัวคำว่าโรคเกาต์ใช่ไหม มันคนละโรคกันนะครับโรคเกาต์ก็เกิดขึ้นจากมี สารยูริกนะยูเรตนะซึ่งไป
ค่ะ
ตกผลึก อยู่ตามเอ็นนะ
ค่ะ
อาจจะไปตามข้อก็ได้อาการส่วนใหญ่ของโรคเกาต์มันจะมีการศึกษาวิจัยทางด้านสถิตินะว่า ปวดบ่อยที่สุดคือตำแหน่งที่ปวดคือหัวแม่เท้านะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วอาจจะเป็นที่ข้อสูงขึ้นมาหน่อยคือข้อเท้านะ
ค่ะ
อาจจะถึงข้อเข่าได้เหมือนกัน แต่น้อยส่วนใหญ่มักจะเป็นที่หัวแม่เท้านะ แล้วก็มีโรคอีกชนิดหนึ่งเลย เกาเทียม
อ๋อ
เกาเทียมนี่ ผลึกที่ตกเนี่ยมันไม่ใช่ยูริกกลายเป็น พวกกลุ่มแคลเซียมื
อ ม
อาจจะไป ตกผลึกนี่เราจะพบได้ในคนที่ เป็นโรคความดันแล้วก็รับประทานยาประเภทที่ขับปัสสาวะเยอะๆนะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ มีสารบางตัว ถูกขับออกไปแล้วก็ทำให้แคลเซียมซึ่งมาทดแทนเพิ่มปริมาณมากขึ้น แล้วก็เมื่ออิ่มตัวมากมันก็ไปตกผลึก
อื
ตามเส้นเอ็นตามข้อได้เหมือนกันและทำให้ปวดข้อ
ม งั้นเดี๋ยวเคสซี่เราให้พักให้คุณหมอนะคะทานน้ำก่อนสักครู่ดีกว่าเพราะว่าดูท่าทางเดี๋ยวเคสซี่จะมี list คำถามอีกเยอะเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่เลยค่ะฝนเคซี่อยากทราบหลายเรื่องเลยการรักษามีกี่วิธียังไงทำอะไรบ้างเยอะมากเลย
อืม <laughs> งั้นเดี๋ยวก่อนค่ะเคสซี่ให้คุณหมอเนี่ยพักดื่มน้ำสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับคำตอบในช่วงหน้าดีกว่าค่ะ
การดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันไม่ให้โรคเกิดโรคต่างๆนะ
ค่ะ
ภาวะอันตราย4ประการ
อืม
อะไรบ้าง 1 ความอ้วน 2 โรคความดัน 3 เบาหวาน นะ 4 โรคไขมัน สูงนะไฮเปอร์คอเลสเตอรอลสูง